มาเลือกใช้ครีมมอยเจอไรเซอร์ให้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเอง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด จะได้ดึงศักยภาพของมอยเจอไรเซอร์นั้นให้ตอบโจทย์กับผิวเราที่ดีที่สุด มอยเจอไรเซอร์เราแบ่งเป็น สอง กลุ่มง่ายๆ Oil Base กับ Water Base Water Base คือค่อนข้างเหลวไปทางเป็นน้ำ ส่วน Oil Base ก็คือมีส่วนผสมไปทางค่อนทางน้ำมันเล็กน้อย เช่นในกลุ่มของโลชั่น หรือว่าในกลุ่มของเนื้อครีม ตอนนี้เรามีสกินแคร์อยู่ตัวหนึ่งครับ เป็น Clean Moisturizing Skin Booster Cream อันนี้เป็นเนื้อครีมไปทาง Oil Base เหมาะกับทุกสภาพผิวทั้งผิวปกติทั่วไปกับผิวที่มีความผิวแห้ง ผิวขาดความแข็งแรง ผิวอักเสบ หรือว่าผิวที่ระคายเคืองได้ง่ายๆ ตัวนี้มีส่วนผสมที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติในเรื่องของ Occlusive ในการเคลือบผิวชั้นบน มีมีส่วนผสมในเรื่องของ emollient ที่สามารถแทรกซึมผ่านเข้าไปเซลล์ผิวข้างใต้ได้ แล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของ humectant ดึงน้ำเข้าสู่ผิว ผิวจะมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ใครที่มีปัญหาผิวแห้ง หยาบกร้าน ผิวแพ้ง่าย ผิวติดสารหรือผิวที่ไม่แข็งแรง สามารถใช้ครีมมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ได้เลยครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ